สวัสดีวัยรุ่นนักเลงรถทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับพี่เอไรเดอร์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ ที่อยากจะเอามาให้วัยรุ่นดูก็คือ วันนี้มีรถหนึ่งคันที่ในคอมเมนต์นะครับ หรือว่า เพื่อนๆทุกๆคนของเราเนี่ยนักเลงทุกๆคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยอยากจะเห็น ตัวเจ๋งๆสักหน่อยหนึ่งหรือว่าเป็นรถในที่แบบว่าเป็นรถในตระกูลที่หลายคนชอบ นั่นก็คือ Harley Davidson ก็มีหนึ่งคันนะครับ เป็นรถที่บ้าน ก็เดี๋ยววันนี้ เอามาให้ดูดีกว่าว่าเป็นรถรุ่นไหนอะไรยังไง แล้วก็เป็นแต่งแบบไหนนะ จริงๆเดี๋ยวคันนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูเลย เดี๋ยวเก็บผ้าก่อน พอดีเช็ดรถอยู่พอดี ก็คันนี้เอามาดู เอาแบบง่ายๆนะ ไม่ต้องพูดถึงประวัติอะไรมากมาย คันนี้ถ้าดูเต็มๆคันก็คือ Harley Davidson เครื่องยนต์เอาง่ายๆเลยที่เห็นก็คือ Pan Shovel นะ เป็น Pan Shovel แล้วก็ นี่คือตัว สตาร์ทเท้า เป็นเครื่องยนต์เขาเรียกว่าเสื้อเหล็ก นะเป็นเสื้อเหล็ก แล้วก็คันนี้เนี่ย เฟรมของรถ ไม่ใช่เฟรมเดิมนะครับ เป็นเฟรมที่แต่งขึ้นมาสไตล์เนี้ย เขาเรียกว่า Zero Engineering นะครับ ก็จะเป็นใช้เครื่องยนต์เนี่ยตัวเก่า แล้วก็ทำสไตล์ให้มันดูแบบจิโก้นะ จริงๆแบบพวกนักเลงเก่าๆนี่ก็ชอบมันดี พี่ว่ามันสนุกดีเขาเรียกว่าเป็นแนว custom นะ จริงๆ แนวที่เป็น Zero เลยก็มี ที่ทางฮาร์เลย์ทำมาก็คือเรียกว่า ชินยะคิมุระหรือไงนี่แหละ เป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาแต่งสไตล์นี้ นะ แล้วก็คันนี้เนี่ย จุดเด่นของมันก็คือ ความโดดเด่นคือเป็นความมันแล้วก็โครงที่รู้สึกว่าจะยาวช่วงหน้าถ้าเราเห็นเนี่ย มันจะยาวขึ้นและยืดออกไปเห็นไหมเป็นช่วงหน้าสปริงเกอร์ เป็นช่วงหน้าสปริงเกอร์แล้วหลังแข็ง นะ คาบู SU คาบู SU นี่บอกเลยเวลาจะสตาร์ทเนี่ยเราต้องแยกน้ำมันด้วย แล้วก็เป็นคาบูตัวเก่าที่ ค่อนข้างจะถ้าไม่เข้าใจมันก็จะสตาร์ทยากนิดนึง นะ แล้วก็ เท่าที่ดูเนี่ย ตัวนี้ตกแต่งมา เรียบง่ายแล้วก็ระบบจุดระเบิด ไม่เหมือนเดิมละตัวนี้ใช้ระบบจุดระเบิดแบบ magneto นั่นคือการเอาไฟเข้าไปเลี้ยง แล้วก็จุดระเบิดด้วย magneto เวลาสตาร์ทนี่ก็จะสตาร์ทถ้ารู้จังหวะก็สตาร์ทง่าย ถ้าไม่รู้จังหวะสตาร์ทยาก เท่าที่อยู่กับฮาร์เลย์คันนี้พี่บอกเลย พี่ยังไม่ค่อยรู้จังหวะเท่าไหร่เลย <laughs> หรือว่าไม่รู้เหมือนกันนะสตาร์ทณวันนี้ก็ค่อนข้าง ก็พอสมควร ก็ใช้เวลาพอสมควรกว่าจะสตาร์ทมันได้แต่มันดีพี่ว่ามันสนุกดีถ้านั่งดูเนี่ย ทุกวันนี้ที่อยู่กับ เขา ก็ ใช้เวลาในการมอง นั่งดูแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยคือพี่ศึกษา ว่าเฮ้ยระบบมันเป็นยังไงบ้าง แล้ว Harley Davidson เนี่ยมันแตกต่างกับรถตระกูลอื่นๆไม่ว่าจะเป็น Honda Yamaha รถ BSA รถ ของภาคส่วนยุโรปอะนะนี่ฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปฝั่งญี่ปุ่นฝั่งเอเชียเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง นะก็มาสังเกตพวกตัวเครื่องพวกอะไร เท่าที่รู้เนี่ยคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์ช่วงล่างเนี่ยทำไมเขาเลือก Pan Shovel จริงๆมันจะมี V-twin มี flathead มี knucklehead panhead แล้วก็มี shovel คันนี้เป็น pan shovel มันเหมือนลูกผสมนะเพราะว่าช่วงล่างจะเป็นของ pan นะแต่ช่วงบนเนี่ยเป็น shovel head มันจะช่วยให้มันถูกพัฒนาขึ้นมาแล้วมันถูกพัฒนาขึ้นมาแล้วว่าคันนี้เป็นรถ custom ที่ตกแต่งออกมาแล้วก็เราจะเห็นท่อนะ ท่อเขาจะ โค้งออกมา ท่านี้ สวย สวย อีกหนึ่งส่วนก็คือ รถแบบนี้ เวลาเรา ขับขี่อ่ะท่านั่งนะท่านั่ง จะจิ๊กโก๋มาก แต่ถามว่าสบายไหมบอกเลย ลำบาก แต่เวลาขี่แล้วมันเท่ ทำไงได้นักเลงก็ชอบแบบเท่ๆนะลองมานั่งให้ดูก่อน ลองมานั่งให้ดูอ่ะลองนั่งคล่อมให้ดู นี่ วิธีการนั่งคล่อมและลักษณะของช่วง พักเท้ากับเบรกเห็นไหม ก็จะยืดออกไป นี่คือทำให้ รู้สึกว่าเฮ้ยมันเท่ดีแล้วก็ มันทำให้การขับขี่ของเราเนี่ย ได้จังหวะแล้วก็ขามันยืดออกข้างหน้า มันก็ความมันมันอยู่ตรงนี้ อีกหนึ่งส่วนของคันนี้นะที่ว่า custom มันๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันก็คือคันนี้นะ custom คลัตช์นะครับ แล้วก็เกียร์ ถ้าเรามาดู ที่แฮนด์ไม่มีมือคลัตช์มือคลัตช์มันอยู่ตรงนี้ นี่ถูก custom ออกมาก็คือเวลาเราบีบคลัตช์แล้วใช้วิธีเข้าเกียร์ด้วยการโยก นะโยกขึ้นโยกลงเพื่อในการเข้าเกียร์ แล้วเวลา ความลำบากของมันก็คือว่าหรือว่าความ จะบอกว่าเป็นความลำบากก็ไม่ได้เป็นเสน่ห์ของมันก็คือเวลาที่เราค่อยๆผ่อนเกียร์เนี่ย นะครับ เราต้องระวังนิดนึงก็คือว่าเวลาเราเข้า ผ่อนเราปล่อยคลัตช์เนี่ย ที่มือ แฮนด์เราจะบังคับอยู่ที่มือเดียว เวลาที่เราเข้าเมืองหรือว่าในจุดที่ชุมชนเยอะๆเนี่ยมันต้องวิธีขี่อย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องใช้วิธีโยก มือเดียวเราก็ต้องบังคับ จุดนี้ต้องใช้ทักษะพอสมควร ต้องใช้ทักษะพอสมควร แต่ถามว่าถ้าเวลาเราขี่ทางตรงยาวๆอ่ะ โคตรมันเลยโคตรมันเลย นี่ก็คือเสน่ห์ของคันนี้อีกคันหนึ่งคันนี้ถูกตกแต่งมาด้วยใช้ระบบ Open Belt นะลองดูนี่ Open Belt ตัวนี้เนี่ยเป็นสายพานขนาด 3 นิ้ว แล้วก็เป็นระบบ คลัตช์แห้ง คลัตช์แห้งในเวลาที่เราบีบคลัตช์มันจะดังกิ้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 ง อันนี้เป็นเสน่ห์ของระบบคลัตช์แห้ง นะครับ แล้วก็คันนี้ชุดสี นะครับ เราทำสีแล้วนะครับ ตกแต่งมา ในรูปแบบของความ จิกโกจิกโกหน่อย ออกแนวเก่าๆนักเลงนักเลงหน่อย ไฟหน้า นะครับเราลองดูชุดสีนะ เห็นไหมฮะจะเป็นชุดสีที่เราทำมาในส่วนของถัง แล้วก็บังโคลน หลังที่ทำออกมา แล้วก็ช่วงหน้าชุดแต่งไปจนถึงไฟหน้า ไฟหน้าก็จะเป็นไฟแต่ง นะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของ คร่าวๆนะของฮาร์เลย์ที่คันนี้ที่แต่งมาแพนโช บางคนจริงๆพี่ว่ามันคนเราชอบไม่เหมือนกัน บางคนก็ชอบออกแนว จิโก แฮนด์ยก แต่ว่าสำหรับพี่พี่ชอบแนวนี้นะ อีกหนึ่งแบบก็คือชอบที่เป็น original ไปเลยก็ชอบ แต่ถ้าออกแนวมันๆเนี่ยก็อยากจะให้มันมันไปเลย ออกแนวเก่าๆสนุกสนุกไปเลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของมอเตอร์ไซค์ Harley Davidson Pan Shovel เดี๋ยวเอางี้ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ดูให้ฟังเสียงกัน แล้วก็ ลองเอาไปขี่เล่นกันดีกว่า ส่วนสตาร์ทเนี่ย ไม่รู้นะว่าจะสตาร์ท ยากแค่ไหน ใช้เวลาสักเท่าไหร่ อาจจะมาลองนับดูว่าใช้เวลาสตาร์ทกี่ที เดี๋ยวอาจจะให้ปาล์มช่วยสตาร์ทด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะขี่ให้ดูว่าเวลาขี่แล้วมันเท่นะ ลองดูเดี๋ยวลองดูกัน ก็ เป็นไงครับ คลิปนี้ขี่ ความมันนะของ Harley Davidson แพนโชเวล เราก็ขี่ออกมาชมบรรยากาศ สนุกสนุกสาวๆแล้วก็ คลิปนี้ก็คงมีไว้เท่านี้ ฝากด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจกันวันนี้นักเลงรถเรามีเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดี เอาเรื่องเอาเรื่อง